หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่5เจ้าป่าตอนสแหล่งสลาย ข้าพเจ้าอ้อมจากโขดหินและโคนต้นไม้ซึ่งเป็นที่กำบังวิ่งตรงไปยังเชิงเขาทางทิศที่ได้ยินเสียงนั้นดังมาพอออกทางแพร่งปากด่านอันเป็นต้นทางขึ้นไปสู่คูหาที่ซ่อนความลับของพระพิสนก็พอดีชนเข้ากับตาเกิ้ลซึ่งนำร้อยเอกเรืองคุณพระและคุณวรภามาสมทบกันในความมืดเช่นนั้นเสียงร้องด้วยความตกใจของแกเป็นอย่างเดียวจะบอกให้ข้าพเจ้ารู้ว่าใครเป็นใครพอช่วยประคองให้แกลุกขึ้นมาได้คุณพระก็เปิดไฟฉายในมือขึ้นแล้วก็ร้องบอกข้าพเจ้าว่าเสียงล่อปลาแน่คุณศักดิ์เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแก่มันเท่านั้นงั้นให้มันเกิดและปล่อยให้ล่อปลาตายไปไม่สบายกว่าจะวิ่งมาชนกันล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้หรือนาย พระพิสนมิได้ตอบว่าอะไรนอกจากพึมพำอยู่ในลำคอพลางก็ออกวิ่งนำเราขึ้นไปตามทางด่านอันคดเคี้ยวชั้นแรกทางเส้นนั้นลดเลี้ยวไปตามชายผาสูงๆต่ำๆต่อมาทางที่เป็นตะปุ่มตะป่ำก็ค่อยลาดขึ้นและเลียบเข้าราวอีก200 เมตรต่อมาเราก็ถึงศอกพับของหน้าผาสูงคอตั้งบ่าขณะนั้นเองเสียงร้องแหลมของล่อปลาก็ดังขึ้นอีกพร้อมกับเสียงหัวเราะก้องของสางคำที่ทุกคนจำได้เป็นอย่างดีพระพิสนหยุดชะงักทันทีฉายไฟกลาดขึ้นไปบนหน้าผานั้นพลางก็แหงนหน้าขึ้นดูภาพที่ปรากฏแก่สายตาของพวกเราทำให้เสียววาบไปตามไขสันหลังด้วยความสยดสยองพองขนบนชะง่อนเขาเหนือศีรษะเราขึ้นไปสูงไม่ต่ำกว่า50 ฟิตร่างกายกำยำล่ำสันของชายสองคนกำลังต่อสู้กันด้วยความ ดำรงอยู่หรือแหลกลานของชีวิตของตนแน่นอนคนหนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่ล่อป่า ในชั้นแรกเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าอีกคนหนึ่งเป็นใครแต่ราวอึดใจเดียวต่อมาเมื่อล่อปลาเสียท่าคอของเขาถูกรวบด้วยมืออันกำยำคู่หนึ่งกดลงเหนือเข่าแสงไฟสว่างต้องใบหน้าอันปราศจากจมูกและในตาถนัดพระพิสนกับข้าพเจ้าก็ร้องขึ้นเกือบจะเป็นเสียงเดียวกันนาโบใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้นมิได้หันมามองดูเราเลยก้มหน้าก้มตาอยู่กับภาระในมือเท่านั้นขณะเดียวกันสั่งคำซึ่งยืนดูอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าวก็ได้แต่หัวเราะลั่นคุณพระพิสนร้องตะโกนขึ้นไปว่า บอกให้มันปล่อยล่อปาเสียสางคำ บอกให้มันปล่อยเขาเสียมันจะฆ่าล่อปาตาย เจ้าควานช้างร่างเล็กยกมือขึ้นป้องหน้าจากแสงไฟฉายที่พุ่งขึ้นไปจากข้างล่างพลางก็หัวเราะอีกเสียงลึกและห้าวจนฟังเกือบจำไม่ได้ <laughs> ตายมันร้องจนเสียงหลงล่อปลาอยู่ทุกคนไม่สบายล่อปลาตายทั้งแสลงเป็นสุขบอกให้นาโบปล่อยเขาไปพระพิสนตะโกนอีกแทนคำตอบสั่งคำชี้ไปที่นาโบซึ่งขณะนั้นยกร่างอันอ่อนระทวยของล่อปลาผู้สิ้นสติไปด้วยน้ำมือของมันชูขึ้นเหนือศีรษะพลางก็ตอบไปว่าล่อปลาเป็นของนาโบสั่งคำไม่มีสิทธิ์อะไรนาโบปล่อยล่อปลารอดนาโบไม่ปล่อยล่อปลาตายขณะนั้นตะเกิ้ลค่อยๆเมียงเข้ามาที่ข้าพเจ้าพลางก็เอื้อมมือมาสะกิดแขนกระซิบเบาๆว่า คนหัวโตขาเกห่วงใยอะไรนักหนาแก่ไอ้คนอย่างล่อปลานายคุณพระไม่ต้องการให้ใครตายตะเกิ้ลไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรูแต่ถ้านายผู้หญิงถูกบูชายันเมื่อกี้คนหัวโตขาเกจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยขณะนั้นเองเสียงร้องแหลมด้วยความตกใจอย่างถึงขนาดก็ดังลงมาอีกจากล่อปลาผู้ได้สติปรากฏว่าอยู่ในเงื้อมือของนาโบข้าพเจ้าเห็นคนพิการร่างยักษ์เดินออกมาที่ปลายชะง่อนหินข้าพเจ้าได้ยินเสียงสั่งคำหัวเราะอย่างคนเสียจริตล่อปลาพยายามบิดตัวเร่าเร่าดิ้นและให้หลุดจากมือของนาโบแต่ชายพิการร่างยักษ์กลับชูร่างนั้นขึ้นสูงแล้วก็โยนลงมาท่ามกลางเสียงกรีดร้องของล่อป่าเสียงพึมพำของพระพิสนและเสียงถอนหายใจยาวของวัลภาร่างของล่อป่ากระทบกับแง่หินตรงหน้าเราออกไปราว 4-5 ก้าวศีรษะฟาดกับพื้นอันแข็งดังเหมือนเสียงมะพร้าวถูกทุบแล้วก็แน่นิ่งอยู่กับที่ชีวิตอันเต็มไปด้วยความกระหายเลือดและโหดเหี้ยมทารุณยุติลงเพียงเท่านั้นพระพิสนเดินเข้าไปที่ร่างอันแหลกเหลวก้มลงพลิกศพขึ้นพิจารณาดูด้วยมืออันสั่นขันแล้วก็ลุกขึ้นและถอนใจหันไปหาลูกสาวพลางก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเครือและน้ำตาคลอเจ้าคงแปลกใจว่า ทำไมพ่อจึงไม่ต้องการให้ล่อปลาถึงอวสานด้วย อาการทุเรศอย่างนี้ แกว่า ล่อปลาอาจจะเป็นคนโหดร้ายทารุณสำหรับคนอื่นและคนในปกครองของมัน แต่ครั้งหนึ่งก็ได้ช่วยชีวิตของพ่อไว้เมื่อถูกพวกมันจับตัวมาใหม่ๆบุญคุณของมันครั้งนั้นไม่อาจจะลบล้างได้ ด้วยความชั่วช้าใดๆ แต่ต้องการช่วยชีวิตมันไว้อย่างที่ครั้งหนึ่งมันเคยช่วยพ่อแต่ก็ไม่เป็นผล กรรมของคนเราเอง ออกไปเสียให้พ้นจากสถานที่อันเต็มไปด้วยความเศร้าสลดนี้เถอะวัลภายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คอยอยู่ข้างหน้าเราอวสานของล่อปลาไม่ได้หมายความว่าทางกลับบ้านเปิดออกโดยสะดวกแล้วไหนยังจะเรื่องคนนำทางที่กล้าพอที่จะขันอาสาพาเรากลับไหนยังจะต้องน้องชายของเจ้าล่อปลาซึ่งขณะนี้ออกไปล่าสัตว์กับสมัครพรรคพวกของมันการเดินทางของเราย้อนกลับทางเดิมไม่ได้เราจะต้องไปตามเส้นทางอย่างที่นักบินอังกฤษคนนั้นไป จนถึงฝั่งอ่าวมัตตบันงั้นคุณพ่อก็รู้ข่าวของนักบินคนนั้นอย่างที่พวกเรารู้ที่โป่งฟ้าผ่าวรภาเอ่ยสีหน้าเต็มไปด้วยความแปลกใจ พระพิสนพยักหน้าพ่อรู้ข่าวของเขาเท่าๆกับความเคลื่อนไหวของลูกทุกระยะจากสถานีวิทยุย่างกุ้งเหมือนกันถามคุณศักดิ์ดูเถอะว่าเราเป็นหนี้ชีวิตของเราแก่นักบินคนนั้นเพียงใดข้าพเจ้าอธิบายให้หล่อนฟังย่อๆพอเข้าใจถึงเครื่องรับวิทยุไดนาไมต์และอาวุธที่นักบินคนนั้นมอบไว้ให้แก่คุณพระตลอดจนกลอุบายที่เราแสดงให้ประจักษ์ต่อหน้าล่อปลาและชาวแสลงทั้งหลายวรภายิ้มด้วยความพอใจในขณะที่ตาเกิ้ลกลับสายหน้าบ่นพึมพำตาเกิ้ลคิดว่าคนขาเกหัวโตมีฤทธิ์มากจริงๆจนถึงแก่บอกกับตัวเองว่าเกิ้ลเอ้ยรอดตายไปแล้วอย่าลืมขอถ่ายทอดวิชาจาก คนขาเกหัวโตไว้เข้าตาจนเมื่อไรจะได้แสดงฤทธิ์ให้ยายเห็นเป็นขวัญตามารู้ความจริงอย่างนี้แล้วตาเกิ้ลก็เฮ้ยอ่อนใจคุณพระได้ฟังก็หัวเราะเบาๆพลางก็บอกว่าอย่ากลัวเลยไอ้เรื่องฤทธิ์เรื่องเดชนะน้ำมันเอื้องจำปาสีขาวไม่ใช่แต่จะศักดิ์สิทธิ์ในการรักษาโรคมะเร็งและโรคผิวหนังของเมืองร้อนอย่างเดียวหากเกี่ยวกับความกระปี้กระเป๋าเพลียแรงทั้งหลายด้วยฉีดเข็มเดียวแหละปั๊บได้แต่อย่ามัวแต่ช้ากันอยู่ที่นี่เลยรีบกลับไปที่หมู่บ้านเถอะจะได้คิดอ่านเตรียมการเดินทางกลับต่อไปขืนอยู่ช้าเจ้านะแต่ลอดน้องชายล่อปลากลับจากป่ารู้ว่าพี่ชายตายจะเกิดเรื่องเมื่อกลับไปถึงทั้งหมู่บ้านแสลงสว่างไสวไปด้วยแสงคบใต้และเสียงร้องรำทำเพลงเอิกกระเริกวุ่นวายทุกคนเลี้ยงฉลองอวสานยุคทมิฬของล่อปลาจนเมาไม้และอิ่มแปร่ไปตามๆกันขณะที่คุณพระพาพวกเรากลับเข้าสู่กลางลานบ้านบรรดาผู้เฒ่าทั้งหลายและหญิงซึ่งคอยอยู่ก่อนพร้อมด้วยเอื้องจำปาสีขาวและน้ำเต้าเมรัยต่างก็เข้ามาคุกเข่าโปรยดอกไม้ประจำเผ่าไว้รอบๆเท้าคุณพระพลางก็ส่งน้ำเต้าเมรัยให้คุณพระรับมาดมมากกว่าจะดื่มหรือจิบแล้วก็ส่งกลับคืนไป ข้าพเจ้าชำเลืองดูเห็นตาเกิ้ลยืนกระสับกระส่ายเหมือนความรู้สึกได้รับความทรมานเหลือสติกำลังพอคุณพระจะส่งน้ำเต้าของแม่เฒ่าคนสุดท้ายกลับคืนไปแกก็ปลาดออกไปข้างหน้ายื่นมือออกไปรับไว้พึมพำว่าเดี๋ยวตาเกิ้ลเจรจากับยายเองทุกคนเห็นดังนั้นก็ชอบใจต่างผละจากคุณพระแห่กันเข้ามาที่แกพลางก็ส่งน้ำเต้าเมรัยของตนให้ตาเกิ้ลรับดื่มเข้าไปได้ 2-3 น้ำเต้าก็เดินโซเซเข้ามาส่งให้ข้าพเจ้า <laughs> รสก็ดีดีกรีก็แรงกินก็อร่อยเสียแต่กลิ่นเหมือนใส่หอมเน่าๆแทนที่จะเป็นรากสมุนไพรไม่ใช่อุไม่ใช่น้ำตาลเมาไม่ใช่เหล้าเถื่อนบอกไม่ถูกว่าเป็นอะไรนายลองกินดูเองก็แล้วกันมันเป็นเมรัยที่ทำจากลูกเดือยโดยบอกไม่ถูกว่าประกอบไปด้วยของผสมอื่นอะไรบ้างและนอกจากความแรงของมันแล้วเกือบหารสอะไรไม่ได้เลยข้าพเจ้าจิบได้ทีเดียวก็ส่งต่อไปให้ร้อยเอกเรืองซึ่งยกขึ้นใส่ปากแล้วก็บ้วนทิ้งนี่มันข้าวลิงตกต้นไม้อย่างพวกกระเรียงบนเขาเรียกแรงดียิ่งกว่าหมากระทืบโรงหรือคชสารตกมันเราเสียเวลาอยู่กับคุณพระท่ามกลางการต้อนรับเหล่านั้นจนดึกดื่นค่อนคืนจึงหาโอกาสกลับไปถึงที่พักได้ตลอดเวลาสีหน้าพระพิสนบอกความไม่สบายใจเลยเดินวนเวียนไปมารอบๆร้องราวกับชมดถูกขังกรงจนกระทั่งที่สุดจึงมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าเรื่องราวมันไม่ง่ายดายอย่างที่ผมคิดเสียแล้วล่ะคุณศักดิ์ลองทายทีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นข้าพเจ้ามองตาแกตรงๆพลางก็สั่นศีรษะโดยไม่ตอบว่าอะไร แรกเริ่มเดิมทีผมคิดว่าเมื่อหาทางทำลายศรัทธาเก่าแก่ที่บรรดาชาวบ้านที่มีต่อแสลงและล่อปลาลงได้ผมคงจะกลับบ้านได้โดยสบายแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นผมลืมไปว่าคนพวกนี้ครองชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ก็อาศัยความยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมันนับถือหรือบูชาว่าศักดิ์สิทธิ์เมื่อผมพิสูจน์แสดงให้เห็นว่าเทวรูปแสลงไม่มีอิทธิฤทธิ์อันใด นอกจากความเชื่อถืองมงายของเขาเองทำให้ล่อปลาใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองด้วยความกลัวเท่านั้นบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านทั้งหลายก็ร้องขอให้ผมเป็นหัวหน้าและผู้ ศักดิ์สิทธิ์ใหม่ที่เขาจะได้เคารพบูชาและเชื่อฟังต่อไปวรภาได้ฟังก็ก้าวเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าคุณพ่อหมายความว่าพวกนั้นจะไม่ยอมให้คุณพ่อกลับไปเปล่า มันเพียงแต่ขอร้องให้พ่ออยู่คุณพระถอนใจเฮ้ยไม่มีใครหรอกจะคิดใช้กำลังขัดขวางไม่ให้พ่อกลับไปกับลูกได้แต่การขอร้องการวิงวอนของมันสำคัญสำหรับพ่อเสียยิ่งกว่าการใช้กำลังกายการคอยทำอะไรแล้วแต่ล่อปาจะสั่งไม่รู้จักใช้ความคิดหรือวินิจฉัยด้วยตนเองทำให้คนพวกนี้ช่วยตนเองไม่ได้ขาดหัวหน้าหรือหาคนสั่งไม่ได้ก็เท่ากับไม่ผิดอะไรกับฝูงสัตว์ที่ขาดจ่าฝูง ต่างคนก็ต่างแยกทางกันเดินนานไปก็จะแตกกระจัดกระจายคุมกันไม่ติดมันทำให้พ่อคิดไม่ตกว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปถ้างั้นถ้าแต่ก่อนเขาอยู่กันมาได้อย่างไรต่อไปก็ควรจะอยู่กันได้อย่างนั้นวรภาให้ความเห็นพระพิสนได้ฟังก็สั่นศีรษะเฮ้ยมันไม่ง่ายอย่างลูกพูดวรภาแกตอบแต่ก่อนมาความบูชาสแลงและหวาดกลัวล่อปลาทำให้คนพวกนี้ไม่กล้าแยกจากกันไปต่อเมื่อสแลงสลายและล่อปลาถึงอวสานหมดความหวาดกลัวอีกต่อไปทุกคนต่างก็อยากจะทำอะไรตามใจชอบของตนผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรลูกคงจะพอทายออกไม่ใช่หรือวรภาหญิงสาวชำเลืองดูหน้าพวกเขาหน่อยหนึ่งเหมือนจะขอความเห็นเมื่อไม่มีใครแสดงอะไรออกมาหล่อนก็ถอนใจเอ่ยขึ้นว่า คุณพ่อจะทำอย่างไรคะนั่นเป็นเรื่องที่พ่อต้องการเวลาสักหน่อยสำหรับหาทางออกแกบอกข้าพเจ้าเอ่ยขึ้นช้าๆเหมือนปารภกับตนเองว่าทำไมไม่ลองดูสั่งคำครับบุคลิกภาพและบทบาทที่เขามีส่วนแสดงร่วมด้วยในเรื่องนี้ควรที่จะได้เป็นหัวหน้าบ้านต่อไปสั่งคำไม่มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับคนเหล่านี้พระพิสนว่านอกจากนั้นเขายังหนุ่มเกินไปที่จะเป็นหัวหน้าบ้านที่นี่แต่ในบรรดาพวกแสลงด้วยกันผมคิดว่าไม่มีใครจะดีไปกว่าสั่งคำ ข้าพเจ้ายังยืนยัน สั่งคำอาจจะเป็นลูกของบ้านนี้แต่ก็เห็นชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณีแผนใหม่มามาก สังเกตจากการปกครองพวกลูกหาบแล้วสั่งคำมีโอกาสจะเป็นหัวหน้าที่นี่ได้ต่อไปข้อสำคัญในเวลานี้สั่งคำเท่ากับเป็นคนของเราตราบใดที่เราได้เป็นหัวหน้า ตราบนั้นก็เท่ากับคุณพระปกครองคนพวกนี้โดยตรง ทั้งวรภาและร้อยเอกเรืองสนับสนุนความคิดของข้าพเจ้าเป็นเอกฉันท์พระพิสนนิ่งคิดอยู่นานในที่สุดก็ถอนใจ เฮ้ย ถ้าเห็นพร้อมกันอย่างนั้นก็น่าจะให้โอกาสสางคำได้ทดลองดูแกบอกพลางก็หันไปทางประตู แต่เวลานี้ใครรู้บ้างว่าสางคำไปไหน ไม่มีใครรู้ระแคะระคายเลยในข้อนั้นเพราะนับแต่นาโบจับล่อปลาทุ่มจากหน้าผาลงมาตาย ทั้งชายพิการร่างยักษ์และสางคำต่างก็หายไปในความมืดไม่ปรากฏตัวในพิธีเลี้ยงฉลองของชาวบ้านหรือที่พักของเราถ้าจะเอาสางคำเป็นหัวหน้าแทนล่อปลาก็ต้องจัดการกันเป็นการด่วน คุณพระว่าเพราะความล่าช้านอกจากหมายถึงการปะทะกับน้องชายของล่อปลามรสุมอ่าวมัตตบันยังจะมาถึงอีกด้วยมรสุมมาเมื่อใดเป็นการพ้นวิสัยที่เราจะผ่านป่านี้จากไปสู่ฝั่งทะเลในประเทศพม่าหรือข้ามเขาย้อนกลับเข้าไปในเขตไทยทางเก่าเราคอยสั่งคำและนาโบอยู่จนดึกดื่นค่อนคืนชายทั้งสองก็ยังไม่กลับมาตาเกิ้ลเองออกไปตามที่บ้านพักของนางจมะเมียของเขาและที่กระท่อมของนาโบก็ไม่พบจนกระทั่งตื่นตอนเช้าข้าพเจ้าลุกขึ้นเปิดประตูจะลงไปล้างหน้าที่ลำธารก็ได้รับความประหลาดใจเมื่อเห็นชายทั้งสองยืนคอยอยู่ที่หน้าประตู เมื่อคืนตามหากันแทบตายแกพานาโบไปที่ไหนมาสั่งคำข้าพเจ้าถามเจ้าควานช้างร่างเล็กยกมือชี้ไปที่เนินเขาโดยรอบก่อนที่จะตอบด้วยเสียงสงบเสงี่ยมว่า ทุกหนแห่งตามที่เหล่านั้นนายก็ทำไมไม่พากันกลับมาหลับนอน นาโบกับสางคำทำผิดไม่เชื่อฟังคนหัวโตขาเกนาโบกับสางคำกลัวจึงหลบอยู่แต่ไกลๆดีละ ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็เข้าไปสารภาพกับคนขาเกหัวโตเสียข้าพเจ้าบอก สั่งคำมองดูข้าพเจ้าด้วยความประหลาดใจ นายคิดว่าคนขาเกหัวโตจะโกรธสั่งคำไหมในเรื่องอะไรข้าพเจ้าแซงทำไก่ในเรื่องที่สั่งคำปล่อยให้นาโบฆ่าล่อปลาตายล่อปลาทำให้นาโบกับสั่งคำได้รับความทุกข์ทรมานมานานเหลือเกินจนอยู่ไม่ไหวเกือบทุกคนในสแลงไม่ชอบล่อปลาทั้งนั้น แต่เพราะความกลัวอย่างเดียวจึงอดทนและอดกลั้นกันต่อมาได้ ไม่มีใครชอบหน้าหัวหน้าบ้านที่คอยแต่จะลงโทษด้วยการทรมาน ความกลัวทำให้เกิดความเกลียด แต่ความเกรงทำให้เกิดความรัก ข้าพเจ้าจ้องหน้าเจ้าควานช้างร่างเล็กอยู่ครู่ใหญ่ก่อนที่จะเอ่ยต่อไปว่าบอกฉันหน่อยสั่งคำว่าเราจะทำอย่างไรกับสแลงและชาวสแลงถ้าได้มีโอกาสเป็นหัวหน้า ทำป่าที่รกอยู่รอบๆแสลงให้เตียนโล่งเป็นไร่และนาเจ้าควานช้างตอบอย่างไม่ต้องตรีตรองสั่งคำจะให้ทุกคนหาหมูและไก่มาเลี้ยงให้มาก นอกจากจะไม่ต้องออกป่าล่าสัตว์แล้ว ยังจะทำให้แสลงไม่มีโรคไม่มีภัยสั่งคำเห็นเขาทำที่นิคมหัวหวาย ใครทำไร่ทำนาได้มากน้อยเท่าใดก็เอามารวมกันเป็นกองกลางแล้วแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไม่มีเรี่ยวแรงทำมาหากินต่อไปจะได้รับการเลี้ยงดู สร้างคำจะให้ทุกคนอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องไม่มีลักไม่มีขโมยไม่มีอดมีอยาก หรือแก่งแย่งกันกินสร้างคำจะให้ทุกคนถือศีลเพียง3ข้ออย่าลักขโมยอย่าฆ่าอย่าผิดลูกผิดเมียเขาเท่านั้นก็จะอยู่สุขสบาย ใครผิดศีลข้อหนึ่งข้อใดสั่งคำจะให้ไปอยู่เสียที่อื่นความผิดใดๆที่เกิดขึ้นผู้เฒ่า12คนในหมู่บ้านจะประชุมปรึกษาหารือกันวินิจฉัยแต่ในแสลงจะไม่มีการทรมานไม่มีบูชายันหรือฆ่าแกงกันอีกต่อไป ข้าพเจ้าหันหลังกลับปลาดเข้าไปในที่พักทันทีตามฉันมานี่สั่งคำข้าพเจ้าบอกด้วยความตื่นเต้นทุกคนเห็นสีหน้าและกิริยา อันเต็มไปด้วยความลุกลี้ลุกลนของข้าพเจ้าก็ประหลาดใจข้าพเจ้าอธิบายสั้นๆและสรุปความให้คุณพระฟังถึงความคิดเห็นที่สั่งคำได้ปรารภกับข้าพเจ้าแล้วพลางก็เสริมว่า ถ้านั่นไม่เป็นหลักการของอุดมคติของผู้ที่จะเป็นหัวหน้าชุมชนชาวป่าชาวเขาเหล่านี้ได้ดีพอก็เห็นจะหาอีกยากเต็มทน พระพิสนก้มศีรษะอันผิดรูปผิดร่างอย่างแช่มช้าใบหน้าของแกยิ้มละไม ปัญหาอยู่ที่มันจะทำได้ตามที่พูดหรือไม่แกพึมพำสั่งคำได้ฟังก็ยืดตัวตรงลงสิ่งใดสั่งคำรับรองสิ่งนั้นสร้างสำเร็จตลอดเวลาที่ฉันมาอยู่ที่นี่เห็นมีแต่คนนอนบิดขี้เกียจพุงเขียวพระพิสนบอก ป่ารกเหล่านั้นจะเป็นไร่และนาขึ้นมาได้อย่างไรในเมื่อพวกแสลงไม่ชอบทำงานการมัวแต่คอยระวังตัวกลัวผิดกันเกินไป ทำให้ไม่มีใครอยากทำงานเพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ไปได้อีกสักกี่วันกี่คืนสร้างคำตอบนอกจากนั้นผืนแผ่นดินนับร้อยนับพันไร่ใช้มือหรือไม้ขุดจะไหวที่ไหน ฟังสินายพอมรสุมนี้ผ่านไปสร้างคำจะเข้าไปในตลาดปากน้ำโพ เอาเขาเอางาแลกจอบเสียมและไถเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างสำหรับการทำไร่ทำนา เราจะหาวัวควายมาใช้งานด้วยทุกคนจะต้องช่วยกันทำงานถ้าทุกคนต้องการกินได้การคุณพระหน้าบ้านตกลงคุณศักดิ์ผมจะยกสั่งคำให้เป็นหัวหน้าบ้านแสลงต่อไปแต่จะมะของสั่งคำละนายเจ้าควานช้างกระอึกกระอักจะมะของแกมาเกี่ยวอะไรด้วย คุณพระเลิกคิ้วล่อปลาจะเอาจะมะเป็นเมียล่อปลาตายเขาเป็นไม้จะให้สร้างคำทำยังไงข้าพเจ้าได้ยินเสียงกระแอมไอดังมาจากตะเกิลวลภายิ้มละไมแต่คุณพระคงตอบด้วยหน้าตายว่า ทำเถอะทุกอย่างแหละที่เราจะทำกับเขาได้ในฐานะที่เป็นผัวเก่าและหัวหน้าใหม่จะยกกลับมาเป็นเมียหรือจะตั้งให้เป็นนายไม่มีใครว่าอะไร สั่งคำรู้ดีอยู่แล้วในเรื่องขนบประเพณีประจำเผ่านอกจากการบูชายันและทรมานกัน อยากแก้ไขอย่างไรก็ได้อยากใช้อย่างไหนใช้ งั้นสั่งคำรับเป็นหัวหน้าแสลงต่อไป เจ้าควานช้างตอบง่ายๆสีหน้าเต็มไปด้วยความอิ่มเอม ดีละ เย็นนี้ฉันจะเรียกประชุมก่อนที่จะออกเดินทางต่อไปคุณพระว่ามรสุมกำลังจะมาค่อยสักอีก 2-3 เดือนก่อนไม่ดีกว่าหรือนาย หมดฝนแล้วจึงค่อยไปฉันอยากจะตามใจแกสั่งคำ พระพิสนว่า แต่2 ถึง 3 เดือนสำหรับฉันและพวกเราเวลานี้ มีความสำคัญเหลือเกินจนรออยู่ไม่ได้โลกภายนอกกำลังรอคอยฟังข่าวว่าฉันอยู่หรือตายทุกคนกำลังตั้งตาดูเงี่ยหูฟังว่าพวกที่ตามตัวฉันเป็นอะไรไปใน 2-3 เดือนนั้นอาจจะมีคณะติดตามมาอีกหลายคณะและอีกหลายชีวิตก็จะเสียไปเพราะโรคร้ายเพราะสัตว์ร้ายตลอดจนภัยจากธรรมชาติงั้นสั่งคำจะจัดให้นาโบคุมพวกลูกหาบและนำทางไปส่งจนกว่านายจะพ้นจากเขตอันตรายให้คนที่ไม่มีตาพาพวกเราเดินป่าตะเกิ้ลอดรนทนฟังอยู่ไม่ได้ไม่มีใครในแสลงจะรู้จักทางดีไปกว่านาโบ สร้างคำยืนยัน จริงของเขาตะเกิ้ลฉันเห็นมาเองกับตาข้าพเจ้าบอกนาโบเดินได้โดยไม่เลือกว่าจะรกหรือเตียนมืดหรือสว่างกลางคืนหรือกลางวันไม่งั้นเมื่อคืนจะวิ่งตามขึ้นไปทันล่อปลา บนยอดเขาได้อย่างไร ในขณะนั้นเองเสียงฟ้าก็ร้องคลืนมาแต่ไกลและร้องอยู่หลายครั้งติดๆกันพระพิสนหันไปมองทางหน้าต่างขณะนั้นท้องฟ้ายังแจ่มใสเพียงแต่อากาศเท่านั้นดูอบอ้าวและกดต่ำนกต่างๆก็จับเจ้าอยู่กันตามสุมทุมพุ่มพลึกนอกบ้านออกไปน่ากลัวจะไม่ทันพ้นมรสุม แกพึมพำเหมือนพูดกับตัวเอง อย่างดีที่สุดก็คงโดนกลางทางแต่ถึงอย่างไรอย่างไรเราก็ต้องไปพรุ่ง นี้